วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายพูนศักดิ์ นาพูนผล นายอำเภอเทพารักษ์ พร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำทับรั้งพร้อมระบบส่งน้ำ จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายวสันต์ โพธิ์ศรี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ พร้อมบรรยายสรุปโครงการดังกล่าว ทั้งนี้นายอำเภอเทพารักษ์ ได้เน้นย้ำถึงมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบปัญหาภัยแล้งในปัจจุบัน และการดำเนินงานภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการอ่างเก็บน้ำทับรั้งพร้อมระบบส่งน้ำ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแวง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา มีระยะเวลาในการดำเนินการ สี่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้วร้อยละ ห้าสิบหก เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร ตำบลหนองแวง และตำบลสำนักตะกร้อ อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ให้มีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค และเลี้ยงสัตว์ของราษฎร จำนวน สี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือน มีพื้นที่ชลประทาน สี่พัน ไร่ นายชูชาติ รักจิตร ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง เปิดเผยว่ากองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ได้ขานรับนโยบายของกรมชลประทาน เร่งพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำ เพื่อให้ใช้การได้อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำ และรองรับความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคต อาทิ โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลทองมงคล อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แผนการดำเนินงานระยะ หก ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ สามารถเก็บกักน้ำได้ สิบสามจุดสองเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำโดยระบบท่อ เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค มีพื้นที่ชลประทาน หกพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่ คิดเป็น สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน โดยให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสี่ เร่งรัดปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ โดยการปฏิบัติงานทั้งกลางวันและกลางคืน ปัจจุบันผลงานความก้าวหน้าร้อยละ สามสิบ ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา จึงสั่งการให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ หนึ่ง ถึง สิบหก เตรียมพร้อมทั้งเครื่องจักร เครื่องมือ ตลอดจนกำลังคนในพื้นที่ ให้พร้อมสำหรับเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชน เพื่อเป็นการลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น